ทางด้านพลเรือเอกเจรพลว่องวิทย์นะครับผู้บัญชาการทหารเรือก็พูดถึงเรื่องพื้นที่พิพาทชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับโดยเฉพาะการสร้างกาสิโนที่รุกล้ำพื้นที่อ้างสิทธิ์ของไทยว่าได้ทำหนังสือประท้วงแล้วแต่ไม่เกิดผลนะครับพร้อมกับยอมรับละครับว่าการรุกล้ำมีอยู่หลายพื้นที่มากตั้งแต่บริเวณเขื่อนและอาคารซึ่งจะต้องไปเจรจากับฝ่ายกัมพูชาต่อไปถึงเรื่องของการจัดการพื้นที่ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าไทยปล่อยให้มีการสร้างกาสิโนขนาดใหญ่และมีการตัดถนนเชื่อมได้อย่างไรนะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ข้อตกลงครับถ้าคุยกันรู้เรื่องก็จะต้องมีการรื้อหรือทุบครึ่งหนึ่งหรือใช้อาคารร่วมกันคนละครึ่งก็ต้องรอการเจรจาอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็อยู่ที่ข้อตกลงนะครับถ้าคุยกันรู้เรื่องว่าถ้าใช้ร่วมกันจะรื้อ หรือจะทุบครึ่งหนึ่งแบ่งกันใช้คนละครึ่งก็ว่ากันไปครับเจรจาตกลงมาอย่างไร
แสดงว่าไอ้ไอ้ตัวคาสิโนอันเนี้ยก็ก็คือเป็นของเราครึ่งหนึ่ง หรือว่า
ก็อยู่ที่ว่าเขายอมรับไหมครับว่าว่าเขา ปัจจุบันเขายอมรับเพราะว่าเขาบอกว่าเขตเขาอยู่เขาบอกว่าเขาอยู่ในเขตเขา
ถ้าถ้า ถ้ายึดยึดยึดตามแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นนะคะ
แต่ถ้าบอกว่าเราเราบอกว่าเอ้ยไม่ใช่คุณสร้างมาในเขตเราก็ต้องคุยกันว่าเอ้ย เขตของเราอยู่นี้
และอย่างที่คุณอนุชาบอกไปนะคะว่าตัวของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียเนี่ยมีการโพสต์ข้อความได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีของไทยก็คือคุณอนุทินแล้วก็ได้หารือเรื่องของชายแดนอีกด้วยนะคะตัวของคุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เช่นเดียวกันโดยระบุว่านายอันวาเนี่ยได้โทรศัพท์มาเชิญให้ไปเยือนมาเลเซียในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนโดยไม่ได้มีการพูดคุยถึงสถานการณ์ชายแดนที่บ้านหนองจานเนื่องจากยังไม่สามารถพูดได้ค่ะเพราะว่ายังไม่ได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการตอนนี้ทำหน้าที่รัฐบาลรักษาการและการที่นายฮุนเซนนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาโทรศัพท์ไปหานายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะคะให้เข้ามาแทรกแซงความขัดแย้งไทยกัมพูชานายอนุทินยืนยันนะคะว่าไม่มีใครสามารถเข้ามาแทรกแซงอธิปไตยของประเทศไทยได้ค่ะ